สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี เอ เอส Bass Channel นะครับ วันนี้เพื่อนๆก็อยากให้ผมวาดโซโลนะครับผ่าพิก้านะครับ จากเรื่องของ One Piece นั่นเองนะทุกคน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะทุกคน ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผมกันเลย อันดับแรกเราก็จะวาดเป็นโซโลก่อนนะครับ โดยการใช้ดาบสามเล่มในการฟันพิก้านะทุกคน ก็จะคาบดาบเหมือนเดิมนะครับ เป็นใช้วิชาดาบสามเล่มนะ ผมก็จะวาดโซโลก่อนนะครับ อันดับแรกนะทุกคน เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะวาดตามก็หยิบปากกาดินสอขึ้นมาวาดตามผมได้เลยนะครับ แต่มันก็จะวาดยากหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับสำหรับภาพนี้นะครับทุกคน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโซโล แต่สำหรับดาบมันก็จะวาดยากมากเลยนะครับทุกคน ถ้าไม่มีไม้บรรทัดนี่รับรองว่าดาบเบี้ยวแน่นอนครับ ไม่ตรงนั่นเองนะ ก็ต้องมีตัวช่วยนะครับ เป็นไม้บรรทัดนะ ขนาดไม้บรรทัดแท้ๆยังไม่ตรงเลยครับทุกคน อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะ ไม่เป็นไรครับ ก็มองซะว่ามันเป็นดาบแล้วกันนะ ซึ่งผมก็ได้ทำการร่างไว้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเคยนะครับ โอเคก็จะวาดตามลายเส้นเดิมนะ อาจจะไม่เป๊ะนะครับทุกคน เนี่ยครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โรโรอโซโล เราก็จะเติม ตาให้กับโซโลนะ อีกข้างหนึ่งก็จะ เป็นรอยแผลเป็นนะครับ มันก็จะยากตรงที่มันคาบดาบเหมือนกันนะทุกคน โอเค ต่อไปก็จะเป็น พิก้านะครับ เจ้าตัวเสียงตลกของเรานั่นเองนะครับผม โอเค ก็เริ่มวาดกันเลย ผมจะวาดให้มันหันหลังให้นะครับ เพราะว่ามันโดนฟันนะทุกคน ซึ่งมัน ไม่ได้วาดเป็นร่างที่มันเป็นเมืองนะ ผมก็จะ วาดร่างที่มันเป็นคนปกติแล้วนะครับ หลังจากที่โดนโซโลฟันสเละเลยนะ ก็กลับมาเป็นร่างเดิมนะครับ แต่ร่างนี้มันก็จะใช้ฮาคิเคลือบ ทั้งตัวเลยนะ มาดูกันครับว่าโซโลจะฟันเข้าหรือเปล่าครับทุกคน โอเคครับผมสำหรับพิก้าก็เสร็จลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาเติมเจ้าก๊อตอูซบของผมเลยนะทุกคนผมชอบมากเลยนะครับ ซบเนี่ย ก็จะมาวาดเป็นท่าตกใจนะครับ บวกกับท่าดีใจนะที่โซโลมาช่วยนะครับ ในฉากนี้เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปหาดูใน YouTube นะครับ มันก็มีนะ ซึ่งมันตลกมากเลยนะครับ เจ้าอุซบเนี่ย โอเคเราก็จะไปเริ่มวาดกันเลยนะครับ ผมบอกตามตรงเลยนะครับว่าอูซบเนี่ยมันวาดยากกว่าเจ้าสองตัวนั้นนะครับ หน้าตามันนี่มันวาดยากมากเลยนะทุกคน โอเคครับผมก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโซโลฟันพิก้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครแน่นอนครับผมกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ
มาเล่นกับแกได้นานนักหรอกนะ ไงหุบปากไปซะ จีจี เก้าขุนเขาแปดสีทันดอนไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้ ตายซะ โรโนนาโซโล รีสหัสโลกธาตุ เลิกรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ได้แล้วนะ รุ่นพี่โซโล เย้โซโล
โคตรเท่เลยครับ